สวัสดีครับ อร่อยเลิศกับคุณหรีดในสัปดาห์ที่ สาม อาหารไทยวันนี้ พามาที่ร้านถึงพริกถึงขิงสาขาเกษตรนวมินทร์แห่งนี้ครับ ที่นี่เป็นร้านอาหารไทยที่รสชาติของอาหารสมกับชื่อร้านนั่นแหละครับ เพราะทุกเมนูถึงพริกถึงขิง ถึงรสถึงใจ ผสานกับความกลมกล่อมที่รังสรรค์โดยเชฟฝีมือเก๋าทำให้ร้านถึงพริกถึงขิงทั้ง สิบห้า สาขาได้รับความนิยมจากลูกค้ามาตลอด สิบเอ็ด ปี ซึ่งเมนูเด็ดที่พิชิตใจนักชิมจากทั่วสารทิศยังคงเข้มข้นและเที่ยงตรงในรสชาติไม่เปลี่ยนแปลง แต่เมนูพิเศษที่ว่านี้จะเป็นอะไร ต้องตามกูรูอาหารคุณหรีด รพีพันธ์ไปพิสูจน์กันเลยครับ
ขณะนี้นะคะรีดยืนอยู่กับคุณอนุชิตบุตรโท ซึ่งเป็นเชฟใหญ่ของร้านถึงพริกถึงขิงสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ถึงพริกถึงขิงเมนูอะไรคุณบอกว่ามันเด็ดสุดๆ
ต้มข่าไก่ครับ
อยากรู้ว่าต้มข่าไก่ของคุณเด็ดยังไง
ได้รับรางวัลชนะเลิศจากสสวครับผม
ค่ะ ของคุณแตกต่างไปจากของคนอื่นอย่างไร
ของผมไม่มีน้ำสต๊อกคือเราใช้น้ำมะพร้าวกับน้ำกะทิ
อ๋อ อ๋อน้ำมะพร้าวหอมล้วนๆ
ครับผม ครับ
กับน้ำกะทิ
ครับผม
มารวนกับตัวไก่อ่ะเมนูอะไรอีก
ครับผม ปลากระพงเต้นระบำผักบุ้งกรอบ
ค่ะ ใช่ ซึ่งเมนูนี้เนี่ยนะขอบอกเลยว่าการทอดปลาที่จะได้แบบเนี้ย ไม่ง่ายแถมยังมีผักบุ้งกรอบด้วย
ครับ
รสชาติจานนี้เป็นไง
รสชาติจานนี้ออกสามรส
เปรี้ยวหวานเค็มและกรอบทั้งปลา
ครับ
บวกกรอบทั้งผักบุ้งอ่ะเมนูอื่น
ผักบุ้ง ครับผม ส้มตำผลไม้
ส้มตำผลไม้ไก่ทอด
ไก่ทอดนะ ครับ
ทำไมถึงต้องเป็นส้มตำผลไม้
คือผลไม้ ตาม ฤดูกาลของเรามีเยอะมีทุกฤดูนะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะเซ็งแล้วก็เปลี่ยนมาเป็น
ครับ
ความเป็นส้มตำอยู่ในผลไม้นะคะแล้วก็อย่างต่างประเทศก็ชอบนะ
ส้มตำ ครับผม ครับ
ผลไม้บ้านเราขอบอกเลยว่าทุกฤดูกาลมีหมด
ครับผม
และนอกจากที่จะทานกับไก่ย่างมาทานกับไก่ทอด
ครับ
เนื่องจากว่าถึงพริกถึงขิงต้องการที่จะให้ ไอตัวไก่นั้นน่ะมีความกรอบนอก เพราะว่าเวลาทอดแล้วมันจะกรอบมากกว่า ไก่ย่างใช่ไหมคะ
ครับ ครับผม
ก็สรุปว่าเมนูทุกๆเมนูของถึงพริกถึงขิงนั้น ไม่ใช่ครบรสและอร่อยธรรมดาค่ะอร่อยเลิศ
เลิศ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้านถึงพริกถึงขิง สาขาเกษตรนวมินทร์ตั้งอยู่ที่ถนนเกษตรนวมินทร์ครับ อาหารรสชาติอร่อย สด สะอาด ได้มาตรฐานของคุณหรีดระพีพันธ์แบบนี้ ก็รับใบประกาศจากคุณหรีดไปเลยครับ เพราะอร่อยอย่างเดียวไม่พอ ถ้าเป็นคุณหรีดต้องอร่อยเลิศเท่านั้นครับ
เคล็ดลับอร่อยเลิศกับคุณหรีดในวันนี้นะคะ อยากจะขอมอบเมนูไว้สำหรับทานเล่น เมนูนี้เรียกว่าสองเกลอเพื่อนยาก เนื่องจากว่าสองท่านนี้จะอยู่ด้วยกันตลอดเวลา ไม่ถั่วลิสงก็เม็ดมะม่วงหิมพานต์เราเอาสองอย่างมารวมกันด้วยการใส่น้ำมันลงไปนิดนึง เติมเนยลงไปหน่อยนึง แล้วตามด้วยใบมะกรูด เพราะตัวเนยเนี่ยค่ะจะทำให้หอมมากขึ้น ตามด้วยเกลือและพริกไทย ก็จะออกมาเป็นสองเกลอเพื่อนยากกับแกล้มของคุณค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ อร่อยเลิศค่ะ